เคยกินข้าว10ปีไหมอายุเก็บมา10ปีไหมคุณจตุพรเป็นคนนครเป็นลูกชาวนาหรือเป็นชาวสวนยาง
คือพ่อเป็นคนนครแม่เป็นคนสุราษฎร์นะครับแต่ว่าที่บ้านก็ทำนาในอดีตเนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่า โอ้เป็นลูกชาวนา
เพราะฉะนั้นก็ทำข้าวเขากินปีต่อปีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเต็มที่ข้าวอาจจะเหลือกินได้2 ปี
อ่า
เพราะว่ายังชีพด้วยอาชีพเรื่องยางพารา
ครับ
แต่ว่าข้าวปลูกเอาไว้กินกันโดยเฉพาะที่ภาคใต้จะเป็นอย่างนั้นยกเว้นชาวปากพนังที่บ้านพ่อเนี่ย
ครับ
นะครับที่นั่นก็ปลูกข้าวเพื่อที่ผลิตขาย
อ่า
เราเป็นประเทศที่ปลูกข้าวเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยจะไม่กินข้าวเก่าเก็บ
อ๋อ
เต็มที่เนี่ยก็ ไม่เกิน2 ปี
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครคิดจะไปกินข้าวแบบนั้นละ
แล้วฟังเรารู้สึกไงที่รัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวข้าว10ปีเก็บไว้ตั้งนานมันกลายเอาตามในฐานะเป็นลูกชาวนานะครับข้าว10ปีเก็บไว้ มันดีได้หรือไม่ได้เพราะตอนนี้คนกังวลคุณภูมิธรรมบอกว่าโอ้ข้าว10ปีเก็บไว้มันเยี่ยมจริงๆแต่ชาวบ้านก็กังวลก็เยอะแยะว่ากินไม่ได้
คือเป็นข้าว10 ปีที่ระบายไม่ออก
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่เก็บไว้และไม่ได้ระบาย
อืม
ได้มีการพยายามที่ประมูลมาแล้วถึง3 ครั้ง
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ได้ผู้ชนะการประมูลยอมให้ริบเงินมัดจำ และจนกระทั่งครั้งที่4สมัยคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นนั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วเนี่ยก็ยกเลิก การประมูลไป
อืม
เพราะฉะนั้นข้าวที่เก็บไว้10 ปีซึ่งผ่านการรมควันไม่ต่ำกว่า60 ครั้ง
โอ
นะค้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่า นะครับโดยการกินพิสูจน์โดยการกินว่าไม่มีพิษ เพราะความจริงมันควรจะเข้าแหละแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย
อืม
พอมันเป็นเรื่อง10 ปีและอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นคนก็เสียคนเป็นข้าวมันก็เสียข้าวไปแล้ว
อืม <laughs> ครับ
ข้าวล็อตนี้อย่างไรเนี่ยนะครับไปให้ประชาชนจะเป็นคนไทยหรือชาวแอฟริกาเนี่ย ไปกินไม่ได้อีกต่อไป
อืมอืมอืม
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับข้าวล็อตนี้เนี่ยมันจะทำลายระบบข้าวไทย นะครับทั้งระบบกว่าที่เราจะฟื้นเหมือนกับส่งทุเรียนอ่อนไปประเทศจีน
อืม
นะครับกับการส่งข้าวที่มันเสียเช่น
อ๋อ เออ
บอกว่าจะขายไปให้ประเทศ แอฟริกา ทีนี้แอฟริกาเขาก็เป็นคน
อืม
ที่บอกว่าคนไทยไม่ต้องวิตก นะครับเพราะว่า เฉพาะส่งแอฟริกาก็ไม่เพียงพอแล้ว
ครับ
เห็นไหมทีนี้ถ้าส่งไปแอฟริกาได้นะครับเมื่อตั้งแต่ปี58 59ทำไมไม่คิดส่งไป
อ่าอ่า
เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยพอถ้าไปกินแล้วมันเป็นเรื่อง นะครับและกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความเชื่อของข้าวไทยในตลาดโลกซึ่งเราต้องแข่งขันนะ
ครับ
เราไม่ได้เป็นเจ้าโลกนะปัจจุบันเรื่องข้าวเนี่ยเราต้องแข่งกับประเทศต่างๆเนี่ยนี่ทำลายข้าวใหม่หมดเอาข้าว10
อืม
ปี 15,000 ตันมาทำลายข้าวใหม่ทั้งระบบ
อืมอืมอืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้าวล็อตนี้มันเสียข้าวไปแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่าพิสูจน์ว่ากินได้ นะครับแต่ว่า
อืม
มันจะพาสู่ความเชื่อมั่นให้เสียระบบว่าเช่นว่าข้าวที่ขายในประเทศไทยข้าวล็อตนี้เนี่ยส่งข้าวไปสีใหม่เขาเรียกว่าไปขัดสีใหม่
อืม ครับ
แล้วก็มาผสมกับข้าวใหม่ คนก็สงสัยได้หรือแม้กระทั่งร้านค้าขายข้าวแกงเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะต้องขึ้นป้ายว่าร้านนี้ขายข้าวใหม่ไม่ใช่ข้าว10ปี
อืมอืม
มันจะสร้างความหวั่นวิตกให้กับประชาชน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไปทำแอลกอฮอล์มันดีที่สุดแล้ว
อืมอืม
นะครับคือคิดว่าจะได้สัก200กว่าล้าน
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่เสียมูลค่ากี่แสนล้านในตลาดข้าว
มันน่าจะเยอะกว่านะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อืมอืม
และที่สำคัญที่สุดเรื่องนี้มันกลาย ไปชี้เป้าเรื่องจำนำข้าวในอดีต
อืมอืมอืม
โดยไม่จำเป็น
ครับ
นะครับคนก็ไปรื้อมันก็มีเรื่องราวหมดมันมี
อืม
ในแต่ละตอน คดีความเนี่ยเขาไม่ได้
อืม
ศาลไม่ได้ตัดสินว่าเป็นข้าวดีหรือข้าวเน่า
อ่า
แต่เขาตัดสินเรื่อง G2G
อ่า
ทีนี้เรื่องการระบายข้าวในอดีตเนี่ยก็ความเป็นจริงถ้ารัฐบาลมีความกล้ากระทรวงพาณิชย์
ครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าที่ขายเป็นข้าวเน่าในอดีต เป็นข้าวเน่าจริงหรือไม่แต่จะกล้าหรือไม่
ครับ อืม
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นรัฐบาลของคณะยึดอำนาจ
อืม
และคณะยึดอำนาจก็เอาสวมาโหวตให้ถึง152เสียง
ก็คือต้องไปตรวจสอบพวกเดียวกันที่โหวตคุณเศรษฐาเป็นนายก
ถูกต้อง ถูกต้องก็มันจะจบลงแบบเหมืองทองอัคราไง
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
ท้ายที่สุดก็ตรวจสอบไม่ได้
อ่า
นะครับมันก็ยิ่งพูดมันก็ยิ่งผัน
ครับ
และการไปกินข้าวโชว์รอบในรอบนี้เนี่ยนะครับที่คุณภูมิธรรม
อืม
คุณเศรษฐาเราไม่เห็นภาพนะ
อืมอืมอืม
บอกว่ากินแล้วแต่ว่าไม่มีภาพปรากฏ
ครับ ครับ
แล้วก็กินด้วยความระมัดระวัง เป็นการกินข้าวที่เกรงที่สุดทั้งที่กินการกินข้าวเนี่ยมันต้องมีความสุข
<laughs> อืม
และความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับข้าวนี้ต้องยอมเสียไป
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปทำแอลกอฮอล์ มันอาจจะไม่ได้ราคาตามที่ปรากฏแต่ว่าเอามาเนี่ยไม่ว่าตลาดไทยหรือตลาดแอฟริกาก็ตามเนี่ยมันนำพาสู่การทำลายนะครับระบบการขายข้าวไทยทั้งระบบ
ครับ อืม อืมอืม อืมอันนี้ผมว่าคุณจตุพรพูดดีคือรัฐบาลเหมือนไปโฟกัสว่าไปขายแอฟริกาได้ตังค์มากกว่าไปทำแอลกอฮอล์แต่มุมคุณจตุพรคือไอ้270ล้านที่จะได้เนี่ยแบรนด์ข้าวไทยเนี่ยเสียแพงกว่านั้นเยอะ
ไม่รู้กี่แสนล้าน
เออ
กว่าจะสร้างความเชื่อมั่นกลับมา
อืม
นะครับว่าเราไม่เอาข้าวเก่ามาขาย
ครับ
ต่อไปนี้เนี่ยนะครับพอขายข้าวเนี่ยข้าว กี่ปีมาแล้ว
อืม
คือถ้าวันนี้เรามีสงคราม
อืม
นะครับสมมุติว่าข้าวยากหมากแพงไม่การเกิดความแห้งแล้งผลิตข้าวไม่ได้ และมีข้าวล็อตนี้อยู่ถือว่าเป็นความจำเป็นแต่นี่ข้าวใหม่ก็ยังกินเหลืออยู่แล้วมันเรื่องอะไรจะไปกินข้าว10 ปี
ครับ อืม อืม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 ทีนี้ในแง่รัฐบาลเขาจะอ้างอย่างนี้ได้ไหมว่าที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาข้าวดีมันถูกทำให้เป็นข้าวเน่าเขาก็เลยต้องการพิสูจน์ว่าข้าวที่ถูกกล่าวหาเป็นข้าวเน่ามันยังเป็นข้าวดีอยู่มันเป็นมุมการเมืองอย่างนี้ได้ไหม
ก็ ผมเองก็เห็นว่าเมื่อคิดดีแล้วเนี่ย
อืม
ตรวจสอบสิ
อ่าเข้าห้องแลบให้จบไปเลย
หนึ่งก็ตรวจสอบสองเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับเพื่อตรวจสอบการระบายข้าว
อ่า อืม ต้องเช็คบินย้อนหลัง
ก็ถูกต้อง
อ่า
ว่าคณะยึดอำนาจที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณระบายข้าวอย่างไร
ครับ
นะครับเป็นข้าวเน่าจริงหรือไม่เพราะ10 ปียังไม่เน่าเนี่ย
อืม
2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีมันจะเน่าได้ยังไง
แสดงว่าที่เอาข้าวดีไปขายเป็นข้าวเน่าเนี่ยรัฐสูญเสียผลประโยชน์ต้องมีคนรับผิดชอบ
ถูกต้อง
อ่า
แต่ปัญหาก็คือว่ากล้าไปตรวจสอบหรือเปล่า
อื
เพราะผู้ยึดอำนาจเนี่ยเขามาส่งคืนอำนาจให้
อืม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 
นะครับก็คือหมายความว่า152เสียงเนี่ยเป็นคุณูปการนะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะจบลงแบบเหมืองทองอัคราไง
อืม
ก็ไม่กล้าจะทำอะไรเพียงแต่ว่าแสดงได้
อืม
นะครับพูดเรียกร้องความสนใจได้แต่กล้าหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ถ้าบอกว่าตัดสินใจเด็ดขาดนะครับสอบย้อนหลัง
อืม
คุณภูมิธรรมนี่ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการระบายข้าวในอดีต
รัฐมนตรีพาณิชย์มีอำนาจสอบได้
ถูกต้อง
อืม
นะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นการขายข้าวดีในราคาข้าวเน่า นะครับก็ดำเนินคดีย้อนหลัง
อ่า อืมอืมอืม
แต่ว่าไม่ใช่มาแสดงการกินข้าวโชว์
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่ายังเป็นข้าวดีอยู่ผ่านมา10 ปีแล้ว
อืม
นะครับในท่ามกลางความสงสัยของผู้คนทั้งปวง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือความเสียหายแต่คุณต้องการจะปราบปรามการทุจริตเรื่องการระบายข้าว คุณก็ลงมือสิแต่ปัญหายังไม่มีเสียงที่จะจัดการอย่างไรมีแค่แสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึก
ครับ ผมถามคุณจตุพรนิดนึงคือเรื่องข้าวเน่าข้าวดีเป็นข้าวเน่าแล้วก็ข้าวเก่ากลายเป็นข้าวดีเนี่ยคนจำนวนหนึ่งก็มองว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของการเคลียร์คดีให้กับคุณยิ่งลักษณ์นะแต่ผมเนี่ยสงสัยมัน จะนำไปสู่การลากไปสู่การเคลียร์คดีให้คุณยิ่งลักษณ์ได้ไหมเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดนเรื่องข้าวดีข้าวเน่าแต่โดนเรื่อง G2G อย่างที่คุณจตุพรพูด
ครับ
แล้วคนติดคุกก็ระนาวเลยเนี่ยไอ้เรื่องข้าวเนี่ยถ้าเขาจะเคลียร์คดีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันทำผ่านช่องทางนี้ได้ไหมหรือว่าช่องทางนี้ไม่พอ
มันไม่เกี่ยวกันเลย
อ่า
มันคำว่าข้าวเหมือนกันแต่คนละเรื่อง
อืม อืม
ในคำพิพากษาเนี่ยครับคดีนายกยิ่งลักษณ์และคุณบุญทรงและพวก มันเรื่อง G2G
อ่า
นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยครับเจอ157เรื่องปล่อยปละละเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องคุณภาพข้าว
อืม
นะครับดังนั้นพอไปกินข้าวโชว์ว่าเป็นข้าวดีเนี่ยมันจะไปหักล้างคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วได้ยังไง
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว
ในกรณีคดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยคดีถึงที่สุดแล้ว
อืม อืม
เป็นที่ยุติแล้ว
อืม
ด้วยคำพิพากษา5 ปีไม่สามารถเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนคดีจะไปรื้อฟื้นคดีก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับยิ่งจะเสียเวลาเรื่องการเดินทางกลับประเทศไทยเพราะระหว่างการรื้อฟื้นก็ต้องอยู่เรือนจำนะครับเพราะคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
อืม อืม อื มอืมอืม อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ